พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.5 ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
มาดูการเขียนแผนภาพโครงเรื่องและแผนภาพความคิดเพื่อใช้พัฒนางานเขียนกันนะครับ แผนภาพโครงเรื่อง ใช้ในการวางโครงเรื่องที่มีตัวละคร ฉาก และการดำเนินเรื่อง ซึ่งเป็นไปตามลำดับเหตุการณ์ การเขียนแผนภาพโครงเรื่องก่อนที่จะเรียบเรียงงานเขียนทำให้ผู้เขียนเห็นโครงเรื่องทั้งหมด สามารถนำไปเรียบเรียงขยายความเป็นงานเขียนได้ง่าย และมีรายละเอียดตามความต้องการครบถ้วนนะครับ และนี่คือแผนภาพโครงเรื่องนะครับ
รูปแบบแผนภาพโครงเรื่อง เรื่อง ตัวละคร ฉาก สถานที่ เวลา ปัญหา เหตุการณ์ แนวคิดของเรื่อง
มาดูแผนภาพความคิดกันนะครับ เป็นรูปแบบที่ใช้ในการจัดระบบของความคิด ข้อมูลหรือความรู้ต่างๆ เพื่อให้เห็นและเข้าใจภาพรวมทั้งหมดอย่างชัดเจน สามารถนำไปเรียบเรียงเป็นงานเขียนที่สมบูรณ์ เนื้อหามีความสัมพันธ์ต่อเนื่องกัน แผนภาพความคิดมีหลายรูปแบบ ซึ่งรูปแบบที่นักเรียนควรรู้จักเพื่อนำไปใช้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ มีดังนี้นะครับ
รูปแบบแผนภาพความคิด แบบใยแมงมุม แบบเปรียบเทียบ แบบโครงสร้าง แบบขั้นบันได
มาดูการพัฒนางานเขียนกันนะครับ การใช้แผนภาพโครงเรื่องและแผนภาพความคิด จะทำให้รู้จักรวบรวม จัดขอบเขตความรู้ ความคิดเป็นระบบ สามารถกำหนดทิศทางของเนื้อเรื่องที่จะเขียน ได้ตรงตามจุดประสงค์ ได้ความครบถ้วน และเพื่อให้งานเขียนนั้นสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ควรปฏิบัติตามขั้นตอนต่อไปนี้นะครับ 1. การยกร่างงานเขียน นำแผนภาพโครงเรื่อง หรือแผนภาพความคิดที่เขียนไว้มาเขียนตามรูปแบบ โดยคำนึงว่าจะเขียนให้ใครอ่าน จะใช้ภาษาอย่างไรให้เหมาะสม จะเริ่มต้นเขียนอย่างไร และจะเชื่อมโยงความคิดอย่างไร 2. การปรับปรุงงานเขียน อ่านทบทวนเรื่องที่เขียนเพื่อเพิ่มเติมความคิดให้สมบูรณ์ แก้ไขภาษา สำนวนโวหาร อาจนำไปให้ผู้อื่นอ่าน แล้วนำข้อเสนอแนะมาปรับปรุงอีกครั้ง 3. การบรรณาธิการกิจ นำงานเขียนที่ปรับปรุงแล้วมาตรวจแก้ไขข้อผิดพลาดในการเขียนสะกดคำ การใช้ภาษา และการเว้นวรรคตอน 4. การเขียนให้สมบูรณ์ นำงานเขียนนั้นมาเขียนให้สมบูรณ์ด้วยลายมือที่สวยงามเป็นระเบียบ หรือจัดพิมพ์ วาดภาพประกอบตามต้องการ เมื่อเขียนหรือพิมพ์แล้วตรวจสอบอีกครั้งก่อนเผยแพร่